วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย และสโมสรอาสากาชาด จัดพิธีมอบโล่อาสากาชาดอาวุโสดีเด่น และอาสากาชาดรับประกาศนียบัตรอาสากาชาดอาวุโส จำนวน สิบสี่ ราย เพื่อยกย่องเชิดชูบุคคลที่เสียสละทำงานให้กับสภากาชาดไทยมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านจิตอาสา และทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยมีคุณหญิงชฎาวัฒนศิริธรรม เหรัญญิกสภากาชาดไทย เป็นประธาน ณ อาคารแพทยพัฒน์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมทั้งสโมสรอาสากาชาดจัดกิจกรรม รดน้ำขอพรอาสากาชาดอาวุโส เนื่องในวันสงกรานต์ โดยมีคณะผู้บริหาร อาสากาชาด และเจ้าหน้าที่ ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป รดน้ำขอพรอาสากาชาดอาวุโส ตามลำดับ กิติจันชาติถ่ายภาพประดิษฐ์พมรข่าว